สวัสดีครับ 108 Story ได้รวม 8 อันดับดาราสาวเคยเจอคอมเมนต์เรื่องความสวยมาให้ทุกท่านได้ชมกัน จะมีดาราสาวคนไหนกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คุณแม่ลูกแฝดอย่างสาวโอปอล์ ปาณิศรา ที่ถึงแม้สาวโอปอล์นั้นจะเป็นเน็ตไอดอลของใครหลายคน แต่เธอก็ยังโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องหน้าตา ยิ่งพอมาได้แต่งงานกับคุณหมอสุดหล่ออย่างหมอโอ๊คนั้นก็ยิ่งโดนเข้าไปกันใหญ่ มาต่อกันที่นางเอกสาวอย่างทราย เจริญปุระ เธอก็เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่โดนคอมเมนต์เรื่องหน้าตามาโดยตลอด ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม เพราะมีคนบอกว่าเธอเป็นนางเอกที่ไม่สวย ไปต่อที่นางแบบสาวมากความสามารถอย่างเมญ่า นนทวรรณ ที่ถึงแม้สาวเมญ่านั้นจะมีมงลงเป็นตัวการันตี แต่เธอก็ยังโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความสวยอยู่ดี ต่อมาที่นางเอกสาวอย่างนุ่นศิรพันธ์ สำหรับสาวนุ่นนั้น เธอก็เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่โดนคอมเมนต์เรื่องหน้าตามาโดยตลอดเช่นกัน มาต่อที่นักแสดงสาวมากความสามารถอย่างจ๊ะ จิตตาภา เธอก็เคยโดนบูลลี่เรื่องหน้าตาว่าไม่สวย แถมแรกๆฝีมือการแสดงของเธอนั้นก็ไม่โดดเด่นอีกด้วย ต่อไปที่นักร้องสาวคนสวยอย่างขนมจีนกุลมาศ เธอก็เคยโดนชาวเน็ตไปคอมเมนต์ว่าเธอนั้นหน้าเบี้ยว ตอนที่เธอโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอนั่นเอง ต่อด้วยนักแสดงสาวคนสวยอย่างปันปันสุทัตตา สำหรับสาวปันปันนั้น เธอก็เคยโดนหลายคนคอมเมนต์ว่าจมูกของเธอนั้นไม่สวย ไม่เข้ากับใบหน้าของเธอ แต่ถึงยังไงสาวปันปันนั้นก็ยังสวยเป๊ะและปังมากเหมือนเดิม ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวอย่างไอซ์ ปรีชญา ที่หลังจากเธอนั้นได้ไปเสริมสวยมา เธอก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องหน้าตาของเธอมาโดยตลอด ซึ่งสาวไอซ์ก็อยากให้โฟกัสที่ความสามารถมากกว่าหน้าตาของเธอนั่นเอง ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ